เอาเลยเอา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบรเมศหนูแก้ว วันนี้เล็กหวาน
เออ
ผมไปแข่งวิ่งมา
เออ
คุณครูช่วยครูนี่ผมเรียนที่โรงเรียนบ้านแหลมหาด
โอ้แล้วเมื่อวาน
ขอบคุณครับ
เมื่อวานไปไปทำอะไรมาเมื่อวาน
ไปแข่งวิ่ง
วิ่งที่ไหน
วิ่งที่สนามกลาง
สนามอำหน้าอำเภอใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นกีฬาอะไรกีฬาอะไรเมื่อวาน
เป็นกีฬานักวิ่งครับ
เราวิ่งเราวิ่งระดับอนุบาลหรือว่าระดับไหน
ระดับป สอง
ปสองวิ่งกี่คนน่ะ
มีก็คือเราอยู่ที่สนามกลางแล้วก็เราต้องแข่งกับคนอื่นๆ
เออแล้วแล้ววิ่งแข่งกันกี่คนทีมหนึ่งกี่คน
มีหลายคนอยู่นะครับแต่ว่าแต่จะแตกต่างกับโรงเรียนตัวอื่นที่ใส่เสื้อไม่เหมือนกัน
เออ โอ้แล้วแล้วเราวิ่งได้ที่เท่าไหร่
วันแรกกันวิ่งได้ที่หนึ่งแต่รอบสองรอบชิงชนะเลิศได้ที่สองครับ
โอ้แล้วได้รางวัลอะไรมั่งได้รางวัลอะไรมั่ง
และตอนรอบชิงได้เหรียญเงิน
อ๋อรอบแล้วรอบรอบสุดท้ายได้ได้ได้อะไรได้เหรียญอะไร
ได้เหรียญเงินเหมือนกันครับเพราะว่า
โอ้ได้กี่เหรียญได้กี่เหรียญ
ได้เหรียญหนึ่งครับเพราะว่าและกว่าต้องแข่งวิ่งชิงจริง
โอ้แล้วก็แล้วก็กีฬาจบหรือยัง
จบแล้วครับ
จบแล้วตกลงเราได้กี่เหรียญ
เราได้เหรียญครับเพราะว่าต้องไปรับที่โรงเรียน
อ๋อรับเมื่อไหร่รับเมื่อไหร่
วันจันทร์ครับ
รับวันจันทร์เลยนะแล้วมันเออเก่งมากเลยเก่งมากแล้วแล้วปีนี้ได้ซ้อมบ้างไหมตอนตอนแข่งได้ซ้อมบ้างไหม
ครับ ตอนแข่งได้ซ้อมที่โรงเรียนครับ
ซ้อมกี่วันน่ะ
ห้าวัน
ซ้อมห้าวันเนี่ยซ้อมน้อยไปไหมอ่ะซ้อมน้อยไปไหม
ครับ ซ้อมทุกวันเลยครับ
ซ้อมทุกวันเลยแล้ว
ใช่ ตอนหัวเช้าด้วย
โอ้ตอนหัวเช้าด้วยแล้วก็ปีหน้าปีหน้าคิดว่า
ครับ
คิดคิดว่าต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ไหม
ครับอยากจะเป็นนักกีฬาบอลอ่ะ
อ่าเป็นนักกีฬาบอลด้วยแล้วก็แล้วชอบอะไรวิ่งกับฟุตบอลชอบอะไร
ตอนป หก ชอบทั้งสองเลยครับ
โอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลยแล้วก็ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นป
สองครับ
อยู่ปสองโรงเรียนวัดแหลมหาด
ครับ
วัดแหลมหาดแล้วก็ แล้วก็เป็นไงบ้างที่โรงเรียนอยู่ที่โรงเรียนมีแฟนหรือยัง
ไม่ดีครับ
ยังไม่มีเหรอแล้วแล้วมีผู้หญิงสวยๆไหม
ครับ ไม่ครับ
เป็นไงไม่ไม่มีใครสวยเลยเหรอ
ครับก็คือปสองอายุแปดปียัง ยังแต่งงานยังไม่ได้เลยครับ
โอ้ไม่ยังยังเป็นเพื่อนกันทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
เออแล้วก็ แล้วก็มีอะไรจะจะฝากบอกกับผู้ชมบ้างไหมที่เมื่อวานที่เข้าไปเชียร์เรามีจะขอบคุณอะไรบ้างไหม
ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้าไปเชียร์ผม
อ๋อ
เมื่อวาน
อ๋อเอาบอกชื่ออีกทีหนึ่งบอกชื่ออีกทีชื่อ
ผมชื่อเด็กชายบรเมศหนูแก้วครับ
อ๋อโอเคโอเคครับ